อาโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ย เรานะคะมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox อย่างใน map ที่มีชื่อว่า Discount Jojo Game นั่นเองนะสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้นะคะ ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเอง
อืมใช่แล้วครับที่รักของผมก็มาพบกับผมอีกแล้วนะคะไอ้ไอ้
อ่าใช่แล้วค่ะทุกคนก็มาเจอกันในส่วนของ map แนวโจโจ้กันอีกแล้วนะในส่วนของคลิปนี้ ในส่วนของ map นี้เนี่ยไปเจอมานะคะเพิ่งสร้างได้เมื่อปีนี้เท่านั้นเอง สองพันยี่สิบสอง เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาทุกคนลองไปเล่นดูกันนะว่าไอ้เจ้า map Discount Jojo Game แบบนี้เนี่ยจะสนุกหรือเปล่า แล้วจะมีวิธีการเล่นอะไรยังไงกันบ้างนั่นเองนะคะคุณผู้ชม โอเค แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันเนี่ยก็ก่อนอื่นช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่ยังไม่รู้ว่าทางเราเนี่ยมีช่อง YouTube อยู่อีกช่องนึงเนาะ เดี๋ยวจะทำการทิ้งลิงก์ YouTube เอาไว้ที่ใต้คอมเมนต์ละกัน ก็ช่วยกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ใครที่อยากจะมาเล่นเกมด้วยกันกับเราทาง Discord เนี่ย เดี๋ยวจะทำการทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ใต้ description กับชุมชน YouTube ที่ช่องใหม่เลยนะคะ สามารถกดลิงก์เข้ามาจอยกันได้เลย หลังจากที่เข้ามากันแล้วก็อย่าลืมไปแนะนำตัว เพื่อที่จะได้รับยศกันไปด้วยนะคะแล้วก็ถ้าคลิปในวันนี้เนี่ยเสียงเบาแบบเหมือนพูดแบบกระซิบกระซิบยังไงต้องขออภัยทุกคนด้วยนะ เพราะว่ามันจะต้องงดใช้เสียงจริงๆต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ โอเค ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการกดเล่นเลยละกันว่าไอ้เจ้า map Discount Jojo Game แบบนี้จะสนุกหรือเปล่านะคะ โอเค กดเล่นเลยนะ กดเล่นเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะทำการวาร์ปมายังตรงนี้เลยค่ะคุณผู้ชม โอ้ในส่วนของแบบนี้เนี่ย private server คือฟรีนะคะ ไหนลองเล่นดูซิไหนดูระบบ จี ยู ไอ กันก่อนนะคะ จะมีตรงทางด้านบนซ้ายเนี่ยมีค่าเลเวลนะ แล้วก็มีค่าประสบการณ์ ศูนย์ทับศูนย์ มีในส่วนของเลือดของเรานะคะ ตรงนี้ หนึ่งร้อยทับหนึ่งร้อย เนาะ ในส่วนของระบบเมนูเนี่ยจะมีที่เก็บของนะคะ สามารถเก็บได้ สาม ช่อง วิธีเล่น อันนี้จะเป็นสอนวิธีการเล่นนะคะ กดตัว Q เป็นการเรียกใช้ stand กดตัว E R T Y U F G H V B เนี่ยจะเป็นคล้ายกับ skill นะคะ กดตัว N เป็นการอ้างน่าจะเป็นคำพูดเนาะ แล้วก็กดตัว M จะเป็นการเปิดเมนูอะไรประมาณนี้ มีระบบ Quest นะคะ แล้วก็มีอันนี้เป็นคล้ายๆกับระบบ Skill Tree หรือเปล่า น่าจะอย่างนั้นนะคะ คุณผู้ชมน่าจะเป็นในส่วนของ Skill Tree ส่วนการกดตัว M ก็จะเป็นการดูค่า stat ของเรานะคะ ว่าเออเราใช้ stand ตัวอะไร มีนิสัยยังไง ความเสียหายนะคะ แล้วก็สุขภาพ มีเงินตรงนี้ด้วยเนาะ โอเค ไหนดูซิกดตัว N ไม่มีอะไรนะคะ ส่วนตรงจุดนี้เป็นในส่วนของบรรยากาศ map ทั้งหมดนะคะคุณผู้ชมในตอนนี้นะ กด Control อะไรอย่างนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น กด Alternate เป็นการ dash นะคะทุกคน แล้วเราจะไปหา Arrow มาจากไหนล่ะทีนี้ ตรงนี้จะมีเป็น เอ็น พี ซี อยู่นะคะ ไหนลองดูซิ ไดจิเป็นร้านค้านะคะ กดตัว E เป็นการคุยกันเนาะ ไหนดูซิ ต้องมีอะไรที่ต้องการซื้อหรือเปล่า ในส่วนของ Arrow เนี่ยสามารถซื้อได้นะคะในราคา ห้าร้อย เนาะ แล้วก็ Locaca Fruit อีก เจ็ดร้อยห้าสิบ งั้นเดี๋ยวขอซื้อเป็น Arrow ก่อนละกันนะคะ สักอันหนึ่ง โอเค ประมาณนี้ ไหนลองดูซิเวลาการปักใช้งาน Arrow แล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะคุณผู้ชม สาม สอง หนึ่ง กดใช้งานฮะ อันนี้คือแอนิเมชันในการปักนะคะ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ประมาณนี้เลย อือฮึ แล้วก็มีเลือดอยู่ที่ สองร้อย เลเวล หนึ่งค่ะ stand ที่เราได้มานั่นก็คือ Star Platinum นะคะ คุณผู้ชมจะหน้าตาประมาณนี้เลยนะ โอเค แล้วเรากดตัว M ขึ้นมาอีกครั้ง ก็จะบอกในส่วนของพวกนิสัยความเสียหายนะคะ แล้วก็เลือดของมัน โอ้ โอเค Star Platinum เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองไปทำการทดสอบดู skill ซิว่ามีตรงจุดไหนบ้าง ประเด็นคือเรายังไม่เห็น dummy เลยนะคะว่ามีอะไรยังไงกดตัว Z เป็นการวิ่งเนาะ อันนี้คืออะไรเอ่ย ไม่มีอะไรนะคะ กดตัว Z เป็นการวิ่ง อันนี้มี Rokakaka Fruit ด้วยแฮะ เก็บเอามาก่อนละกัน ขึ้นบันไดตรงนี้มีอะไรไหมเอ่ย มีระบบ Shift Lock นะคะ ตรงนี้นะ ข้างบน เหมือนจะไม่มีอะไรนะคะเนี่ย อ่ะงั้นลงไปดีกว่า ข้างล่างจะมีเป็น item drop ต่างๆนะคะ ทำไม map มันดูคุ้นๆจังแฮะ <laughs> map มันดูคุ้นจริงนะเนี่ย แล้วก็ตรงนี้จะมีพวก เอ็น พี ซี เป็นพวกแก๊งสเตอร์ เดี๋ยวผลไม้ Rokakaka Fruit ยังยังไม่ใช้ละกัน พวกนี้จะมีเป็นพวกแก๊งสเตอร์นะคะที่มาพร้อมกับมีด นี้จะเป็นระบบ quest หรือเปล่า โจสุเกะ quest ที่ต้องการคือเราจะต้องมีเลเวลห้าก่อน เรายังเลเวลไม่ถึงนะคะ น่าจะยังรับ quest ไม่ได้ ในขอทำการลองสำรวจ map ดูกันก่อนนะคะว่ามันมีอะไรกันบ้างนะ Arrow เนี่ยยังไม่เห็นเลย ตรงนี้เป็นพวกถังนะคะ อันนี้จะเป็น quest หนึ่งต้องมาคุยกับวิลเลียมนะคะคุณผู้ชมในส่วนของวิลเลียมก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยไปทำการอะไรนะพวกนี้เนี่ยมันไม่ยอมปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวเลยช่วยฉันด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ พวกถักพวกนี้ได้เลย แล้วก็รับ quest มาเป็นที่เรียบร้อย กดที่เมนูนะคะ จะมีเป็น quest กำจัดกำจัดเจ้าตัว thug สามตัวด้วยกัน ของรางวัลก็คือ อี เอ็กซ์ พี หนึ่งร้อย กับ Currency อีก สองร้อยห้าสิบ งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยจะลองไปทำเลยละกันนะคะ ส่วนของเนี่ยจะหายไหม ถ้าเกิดว่าเรารีแล้ว เดี๋ยวขอทำการเปิดเมนูขึ้นมาแล้วก็ใส่ที่เก็บของเก็บผลไม้ Rokakaka Fruit เอาไว้ในนี้แล้วกันนะคะ โอเค อ่ะ อ๋อ มันไม่ใช่ที่เก็บของแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เก็บของที่เป็น item นะคะ แต่ว่ามันเอาไว้เก็บพวก stand มากกว่า อ๋อ โอเค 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 คิดว่าเป็นที่เอาไว้เก็บไอ้เจ้า item นะคะ ไม่ใช่ เป็นที่เก็บ stand นะคะ คุณผู้ชมตรงจุดๆนี้ แล้วเหมือน item ลูกาก้า fruit เราหายไปไหนก็ไม่รู้ค่ะอันนึง <laughs> หายไปเลยไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยไปทำการทำ quest สักอันหนึ่งดีกว่า เรารับ quest มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ quest ของวิลเลียมเนาะ ไปทำการกำจัดพวก thug สามตัวด้วยกัน เดี๋ยวเราจะลองมาดูสิคะว่าจะเป็นยังไงกันนะ อันนี้คือเข้ามาแล้วไม่มีอะไรเนาะ เดี๋ยวนะ quest ไอ้เจ้าตัววิลเลียมเมื่อกี้อยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าจำไม่ผิด นี่ มายังตรงนี้ฮะ เจ้าสุเกะยังรับไม่ได้เพราะว่าอันนี้เราเลเวลยังไม่ถึง ไหนดูซิ arrow เรายังไม่เจอสักอันหนึ่งเลยนะคะ arrow นะ โอเค ทำการกำจัดพวก thug กันเลยดีกว่าฮะ มาเลยเจ้าพวก thug แกนะแก skill E ไปหน่อยฮะ damage จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า damage skill R เป็นการต่อยหนักนะคะ คุณผู้ชมสามารถคลิกโจมตีปกติได้ด้วย โอเค skill T เหมือนจะยังไม่ได้อัพค่า skill tree ใช่ไหม น่าจะใช่นะคะ เหมือนเราเนี่ยจะยังไม่ได้อัพค่า skill tree เมื่อเรากดที่ skill ตรงนี้ เราต้องทำการอัพค่าก่อน แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มี point นะคะ หรือว่าพวก skill เนาะ อันนี้ต้องใช้ สาม point ในการอัปเกรด สี่ point เป็น skill Star Finger นะคะ นี่จะเป็น skill ที่ทุบลงบนพื้น อันนี้จะเป็น skill หยุดเวลานะคะคุณผู้ชม โอเค อันนี้คือเรายังไม่มี skill สักอันหนึ่งเลย skill E อีกสักรอบหนึ่งสิ นี่แน่ skill E ไปหน่อย damage รุนแรง โจมตีต่อยหนัก damage สามจุดห้า damage เจ็ดจุดห้า ฮะ ต่อยแรงจริง อ่ะ เดี๋ยว นี่แน่ นี่แน่ เรียบร้อย อะไรนะ click to get เราสามารถกดคลิกได้นะคะ อ๋อ ต้องกดคลิกก่อนเหรอ quest มันถึงจะขึ้นนะคะ จบเลย ต้อง ต้องทำการกดไอ้เจ้าคลิกที่มันเป็น off ก่อนนะคะ ไม่งั้นมันหาย เข้าใจแล้ว งั้นมา ตีก่อน ตีแกให้มันตายไปข้างหนึ่งสิ ฮึ ฮึ แล้วเราจะตายแล้วนะคะเนี่ยคุณผู้ชม เดี๋ยว dash นี้ก่อน มา damage ศูนย์จุดห้า นี่ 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 เรียบร้อย กดคลิกเก็บนะคะ เรียบร้อยฮะ แล้วก็ skill สุดท้ายมา ต้องตีตัวสุดท้ายให้มันตายก่อนนะคะคุณผู้ชม นี่แน่ dash นี้ก่อน มาเลย นี่ skill E นี่ damage รุนแรง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันตีใช่ไหมเบสบอล ตีเรานะฮะ นี่เนี่ย damage เจ็ดจุดห้า ไปหน่อยดี เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม quest ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ quest ก็เสร็จแล้วใช่ไหม สามทับสาม เสร็จแล้วก็น่าจะต้องไปคุยกับวิลเลียมนะคะ ไหนลองกดคุยดูซิ กดตัว E เป็นการกดคุยเนาะ โอเค หลังจากที่ทำ quest เสร็จแล้วก็ต้องเอา quest มาส่งด้วยนะคะ ก็จะได้เงิน แล้วก็ค่าประสบการณ์นั่นเอง อุ้ย ประมาณนี้นะคะ โอเค พอเราส่ง quest แล้วก็จะได้รับเงินแล้วก็ค่าประสบการณ์มาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ประมาณนี้เลย โอเค อยากจะลองเปลี่ยน Stand บ้างอะต้องทำการเก็บ Stand นี้ก่อน Star Platinum เนี่ยไม่มั่นใจนะคะว่ามัน rare หรือเปล่า เรายังไม่เจอในส่วนของ Arrow เลยนะคะ ตั้งแต่เล่นมา ไม่มั่นใจว่า Arrow มัน drop อยู่ตรงไหนอะไรยังไง เดี๋ยวเราลองไปสำรวจตรงอื่นดูบ้างนะคะ ในส่วนของ อืม หายากจริงนะคะเนี่ย ไม่มีจริง งั้นเดี๋ยวเราไปซื้อไอ้เจ้าตัว Arrow เลยดีกว่านะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวเราขอไปทำการซื้อละกัน ในส่วนของ Arrow เนี่ยไม่มั่นใจนะคะ ว่ามัน drop อยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะคะ งั้นไปเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการกดซื้อคุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้กันอีกสักรอบหนึ่งละกัน มาทำการซื้อ Arrow นะคะ ไหน ต้องการซื้อ Arrow ในราคา ห้าร้อย นะคะ แล้วก็ทำการใช้งานเลย สาม สอง หนึ่งค่ะ ดูซิว่าคราวนี้เนี่ยเราจะได้มาเป็น Stand อะไรนะคะ ในคราวนี้นะ Stand ที่เราได้มาเลือด สองร้อย อีกแล้ว อืม อย่าบอกนะเป็น Star Platinum ไม่เอานะ โห เฮ้ย The World เหรอ ทำไม The World ทำไม The เดี๋ยว ทำไม The World มันเป็นตัวอย่างเงี้ย เราได้ The World มาแบบปกติหรือเปล่าเนี่ย ได้มาเป็น The World แบบร่าง Alternate Universe นะคะ โอ้เอ้ย ได้อยู่นะ เดี๋ยวขอลองไปทำการโจมตีดูแล้วกันนะคะ ว่ามันโหดหรือเปล่านะไอ้เจ้าตัวนี้ นี่ไง โลกากาฟรุต drop อีกแล้ว drop เยอะจริงค่ะ ไอ้เจ้าตัวโลกากาฟรุตเก็บเอาไว้ก่อนละกัน Arrow เนี่ยยังไม่เจอสักอันหนึ่งเลยนะคะ ในส่วนของการ drop ลงมาเนาะ เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันนะคะ นี่ drop ตรงหน้าเลย drop ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวขอไปทำการรับ quest แล้วก็ลองโจมตีใช้ skill ดูแล้วกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้าง เออ ก่อนอื่นขอดูในส่วนของ skill tree กันก่อนฮะ ในส่วนของการ level up ครั้งหนึ่งเนี่ย เหมือนจะได้ค่า point มาอย่างละสองเนาะ อันนี้จะเป็นการเลือกทักษะนะคะ อันนี้จะเป็นการหยุดเวลา เหมือนจะมีอยู่ด้วยกันแค่สอง skill เท่านั้นนะคะ ของไอ้เจ้าตัว The World Alternative Universe โอเค งั้นเดี๋ยวขอทำการรับ quest กับวิลเลียม แล้วก็ลองโจมตีดูนะคะ ว่ามัน damage แรงหรือเปล่า มา กดรับ quest ก่อนนะคะคุณผู้ชม จะได้ถือว่าเป็นการฟาร์มเงินไปในตัวด้วยเนาะ ได้เลย Help me please quest ใหม่ กดโจมตีเลยละกัน skill E ฮะ damage จะอยู่ที่หนึ่ง เฮ้ย damage แรงนะคะ skill โจมตีแบบว่า skill หมัดหนักเนี่ยจะ damage อยู่ที่ แปดจุดห้า เฮ้ย มันเป็นตัวที่แบบ damage แรงมากๆนะคะตัวนี้ ถือว่าใช้ได้เลย damage ปกติเนี่ย skill E จะอยู่ที่หนึ่ง ถือว่ารวมๆแล้วคือตัวนี้โหดมากๆนะคะ เหมาะกับการแบบฟาร์มเดี่ยวมากเลยอะมัน damage แรงอยู่พอสมควรค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ skill cooldown มันก็ค่อนข้างที่จะไวด้วยเหมือนกันนะคะ skill นี้ นี่แน่ damage แปดจุดห้า เรียบร้อย ทำ quest เสร็จสิ้นแบบรวดเร็วนะคะ ส่วน skill อื่นๆ skill T เป็นการปาดาบนะคะ เหมือนจะมีด้วย skill Y เป็นการยิงปืน เฮ้ย อันนี้ตัวนี้ครบเหมาะเจาะเลยอะมีเกือบทุก skill skill F ยังไม่มีนะคะ skill G เป็นการใช้อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวต้องมาดูกัน skill H ไม่มี skill J skill U C X เป็นการป้องกันนะคะตัว X skill V B N ไม่มีอะไรนะ ขอลองดู skill อันนี้ก่อนค่ะ skill T นะ เป็นการปาอาวุธออกไป ปาดาบออกไป ตามด้วย skill Y เป็นการยิงปืนหนึ่งนัดนะคะถือว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างใช้ได้เลยนะคะคุณผู้ชมไอ้เจ้าตัว The World Alternative Universe อันนี้กดเก็บได้ไหม กดไม่ได้แล้วค่ะ ถ้าทำ quest เสร็จแล้วนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเอา quest ไปส่งวิลเลียมค่ะคุณผู้ชมก็ประมาณนี้นะคะสำหรับในส่วนของการรีวิว map ที่มีชื่อว่า Discount นะคะ Discount Jojo Game เป็นเกมแนวโจโจ้ที่มาใหม่ล่าสุดนะคะ สร้างได้เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเอง เดี๋ยวเราเนี่ยก็ใครที่อยากจะเล่นแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวทำการทิ้งลิงก์ map เอาไว้ที่ใต้ description แล้วกันสามารถมาลองเล่นกันได้นะคะ อันนี้คือส่ง quest แล้วเรียบร้อยหรือยัง โอเค เหมือนเราจะส่ง quest เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม โอเค ใครที่ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เล่นเกมกับเราเนาะ ก็สามารถไปกดจอย Discord ที่ช่องใหม่กันได้เลยนะคะ แล้วก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยที่คลิปวันนี้นะอาจจะต้องของดใช้เสียงจริงๆนะคะคุณผู้ชมอาจจะเสียงเบาไปบ้าง ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้นะก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านกันไปก่อนละกัน เอาไว้เจอในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับผม